ไปนอนพบเธอทุกวันทุกวัน และได้ช่วยกันเก็บบัวในบึง เคยนั่งรำพึง รำพันรัก ร่มโพ เราเคยเล่นน้ำในลำประโด พายเรืออีโค เก็บดอกสโน ลุยน้ำลุยโคลนหาปูหาปลาจำได้ติดตาแต่เล็กจนโต แทบร้องไห้โฮ ใจหายจะได้กาลา ได้ข่าวว่าสาวไปบวชเป็นชี สูญเสียความดีที่น้องเอินนา ถูกงานสังคมหลอกหา รอดตายกลับมา อยากไปเยี่ยมไปหา เราน้ำตาบวชแม่ ชี สุขเถิดแม่ชี อยู่ดีเถิดนา ลอยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำวิชาเจอแสงสว่างสิ้นเวรจาก ลาแล้วแม่ชี ชาตินี้ขอ โมทนา สุขเถิดแม่ชีอยู่ดีเถิดนา ลอยโมทนาหมู่มารยามี เจอแสงพระธรรมชี้นำวิชาเจอแสงสว่างสิ้นเวรจาก ลาแล้วแม่ชี ชาตินี้ โมทนา
ปรบมือดังๆครับ เมื่อกี้ รักเก่า
ที่บ้านเกิด
ครับผม ขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ
อะไรนะ เจ้าภาพขอสัญญาเดือนหก ขอฟังยอดรักเพลงอะไรก็ได้ <coughs> เจ้าภาพขอสัญญาเดือนหก สัญญาเดือนหกยามเข้าเดือนหก เฮ้ยโจอี้ของพี่โจอี้
เดี๋ยว อ๋อเอาเพลงอะไรเนี่ยเอาเป็นของโจอี้หรือเอา
เอาของหรือว่าอาจารย์รุ่งเพชร
รุ่งเพชรแหลมสิงห์ โจอี้ วัยรุ่น
วัยรุ่นสีผมไม่น่าตอบโจอี้
อ่า
ขึ้นมาเหมือนร้องได้เลย
ขอมือทุกคนสูงๆจ้ะ สูงๆแล้ว
โอฮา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 โอ
โอ้ยสะดอกสะแบงก็ถึงปลายแรงก็ร่วงก็โรย ฝนบ่ตกก็ห้อยก็ถึงเวลาก็ฟ้าของฝน
ช่วยผมด้วย
คนที่อยู่เมืองไกล
ประมาณนี้ เมื่อกี้คุณพี่บอกขอยอดรักสลักใจ
อ่า
สักหนึ่งเพลง
อ่า อันนี้เดี๋ยว เราจะต้องเล่นกันเหมือนที่เคยเล่นไหม เราต้องเล่นกันแบบ กระโถนไหม
ไม่เป็นไรฮะ
อันนี้เราปล่อยผ่านไปนะ
ปล่อยผ่านเลยครับปล่อยผ่านไปเลย ขอบพระคุณคุณแม่ด้วยฮะ
ดูดิ แม่ก็ยิ้มสวยเลยนะ
กองฟางเพลงใครไม่รู้
เพลงคุณนั่นแหละ
อ๋อเดี๋ยวคุณพี่ขอยอดรักมาก่อนนะให้ยอดรักสักเพลงหนึ่งอาจารย์ยอดรัก
เอาเพลงอะไรครับ
เดี๋ยวขออนุญาตขอลิขสิทธิ์อาจารย์ยอดรักด้วยนะฮะ
ครับผม เนี่ย ถ้าเกิดคุณอายอดรักมาจริงๆบอกอันเลยอาให้
ใครจะอยู่ก็อยู่
<laughs>
โอ้ยโอ้ย ขบวนขันหมากมาแล้ว น้ำตาไหล ใจแป้วเสียดายน้องแก้ว ไปแล้วลับ ใจพี่ช้ำดวงใจ ระทมเหมือนคมมีดฟันเหมือนชีวันที่ดับ เขามารักเนื้อนวลให้ด่วนลา เจ้า รักน้ำสังพี่ก็ลังน้ำตา ยามเอ่ยลา แล้วนิ่งท่าเสียดาย ประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเพลงปิดท้ายขออนุญาตร้องคู่กับพี่ใหญ่ท่านนิดนึงนะฮะกับเพลงนักร้องอกหัก
อ๋อ
เชิญเลยฮะ
นี่เลยใช่
เอาตอนนี้เลยจ้ะ
เอาตอนนี้เลย
ตอนนี้เลย
อาจารย์ครับเอาตอนนี้เลยครับผม ถ้าอยู่มากกว่านี้แล้วเหงื่อจะแตกมากกว่านี้
เหงื่อแตกมากกว่านี้ฮะ
ครับผมนักร้องอกหักอยากจะร้องนักร้องอกหัก
ตอนนี้ลัง อยากจะร้องอกหักครับ
ถือว่าเป็นเกียรติกับพวกเราทีมงานสอนสุพรรณโชว์มากครับครับผม
เดี๋ยวให้พี่ใหญ่ช่วยด้วย
เดี๋ยวผมช่วยบอก และเพลงนี้เป็นเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณครับ ร้องโดยไรอัลกาจบัณฑิต
สอนเพชรมีเพียงก็แค่เสียงเพลงไม่มีรถเก๋ง ติดแอร์บีบแต่เรียกน้อง คนเรียกไม่ทันบ้านอยู่สุพรรณอำเภออู่ทองอาชีพก็แค่นักร้องไม่ใช่เจ้าของ ภาษา คนสวยเลยเมินเรียกไม่เลี้ยวมอง รังเกียจนักร้องเพราะน้องคนรวยเรียกหา เคยขอมาลัยช่วยเป็นแรงใจขอเพลงเรื่อยมา เดี๋ยวนี้เจอพี่หลบหน้า นั่งกินวางท่าเข้าบาริโก คน ที่เคยรักกัน มันลืมสัมพันธ์ ไอ้ฉันแทบร้องไห้ โฮ ไม่นึกว่าแฟนที่เคยเกี่ยวแขนคนอื่นควงโซ่ นักร้องที่เคยครองโลกกลับได้กลา มันน่าน้อยใจ เพิ่งรู้ว่าเราที่เขาไม่ มอง เพราะเป็นนักร้อง ไม่เคยซื้อ
อของให้ใส่ ไม่เหมือนคนรวยซื้อของสวยๆมาฝากเอาใจ สอนเพชรจะมีอะไร อย่างดีก็พา นำหน้า เวที
ปรบมือดังๆกับความตั้งใจ เพราะคุณเสียงอันไพเราะทำให้บทเพลงนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม
คน ที่เคยรักกัน มาลืมสัมพันธ์ ให้ฉันแทบร้องไห้ โฮ ไม่นึกว่าแฟนที่เคยหยอกแขนคนอื่นควงโซ่ นักร้องที่เคยคอยโง่ กลับได้มาลา มันน่าน้อยใจ เพิ่งรู้ว่าเราที่เขาไม่ มอง เพราะเป็นนักร้อง ไม่เคยซื้อของให้ใส่ ไม่เหมือนคนรวยซื้อของสวยๆมาฝากเอาใจ สอนเพชรจะมีอะไร อย่างดีก็พา นำหน้า เวที
ปรบมือดังๆครับผม
เฮ้ยยาฮูไปเลยชื่นใจนะ
เฮ้ย
ตาแดงทำไมมา ทำไมตาแดง
ขอขับมอเตอร์ไซค์ตากลม
นะกินน้ำตาแดงแหมทรงผมเนี่ยน่าโดนจับ
โอ้ย
โดนจับมือจับมือ
เอ้ ย
ขอบคุณครับ
นี่
เจ้าภาพของอะไรนะฮะโปรดเถิดดวงใจกับค่าน้ำนมอย่างละนิดหน่อยนะ
ของลงไปเป็นโปรดเถิดค่าน้ำนมครับผม
โปรดเถิดน้ำนม
ไม่ใช่เหรอเราไม่ชอบเพลินเลยเอาทีละเพลงดิ
อาค่าน้ำนมก่อนแล้วกันนะ
ครับ
แม่ ที่ไหนอาจารย์ หาไม่เจอ แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้า ห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเปล แม่เราเฝ้า ละเอ กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่อน อย่าด่วนหลับนอนอย่าด่วนทอดถอนฤทัย จำเสียงของพี่ได้หรือเปล่าจำเพลงรักเก่าเราได้ไหม เคยฝากฝังไว้ แนบในกลางใจนา ขอบพระคุณครับเจ้าภาพ เดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่สักหน่อยนะฮะ
ครับ
ก่อนจะกลับบ้าน ฮะอย่ารีบกลับสิ พี่เพิ่งมา อย่าเป็นอย่างนั้น จ๋าขอบคุณครับอะไรนะเรียกพี่ใหญ่หน่อยเรียกเขาสิเธอเรียกเขาขอบคุณครับ
ว่าไงครับ ขอบคุณครับอันนี้คือมั่นกันไว้เนาะ ได้ครับได้ครับ ได้ครับครับเราจะมั่นกันไว้ในราคา50
ขอบคุณครับ
ล้านบาท
สวัสดีคุณลุงด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวขำดิครับ
หัวเราะเหมือนแม่มดมาก
โอ้ย เราสมัยช่างว่าจริงๆนะ
ไม่น่าหลับคนข้างบ้านหนีออกเลย
อ๋อ
เอาข้างนู้น
ไว้
ฮะ
อ๋อ
โสด
โสดโปรโมทน่าดูเลย
โปรโมทหน้าดูเลย ฮะ เอาถ่ายเลยครับมา มองกล้องเลยแม่
ขออภัยพี่ๆหลายๆท่านด้วยนะครับที่อาจจะบางทีขอไว้อาจจะจัดให้ไม่ได้หรือจัดให้ไม่ทันต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าเพลงบางเพลงมันมีผลกับลิขสิทธิ์เพลงด้วยนะครับผม
โอเค โอเค ลิขสิทธิ์นะฮะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครับผมเอาละครับทุกคนทุกท่านครับผมเราจะขอความร่วมมือนะครับตอนนี้อยากให้ภาพออกมาสวยๆนะครับ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะนับ1 2 3แล้วทุกคนชูมือขึ้นมาสูงๆนะครับเราจะบันทึกทั้งเป็นภาพนิ่งด้วยแล้วก็เป็นวิดีโอด้วยนะครับส่งเสียงได้นะครับผม เอาละครับ พร้อมนะครับข้างล่างพร้อมนะฮะ1 2 3ชูมือแล้ว ขออีกสัก2เที่ยวนะครับ1 2 3ชูมือส่งเสียง อีกเที่ยวนะครับชูมือและส่งเสียงได้ดัง1 2 3เย้ อยู่ใกล้ๆกัน